นี่เลย ก็สิปิ้งปลาเข็ง ปลาเข็งตัวใหญ่ๆสองตัวเลยเป็นตาแซ่บบ่พุ่นนะ หรือว่าปลาหมอเทศเนาะ ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ยโอ้ยยังดิ้นได้อยู่ได้โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พุ่นนะ ปลาหมอเทศเนาะ ไปทำการปิ้งกันเลย ขึ้นเตาย่างเรียบร้อยเนาะรอ อันเบิ่งเบิ่งอยู่กองจังซี่คือจังว่าบ่ใหญ่ปานใดเด้เนาะเพราะว่า แต่ว่าถ้าเอามือจับนี่ เท่ากับฝ่ามือที่เฮาฮุบเลยเด้นะ ตัวใหญ่คักแท้เด้ ปิ้งกินกับตำแตงแซ่บๆเดี๋ยว ถ้าอันปิ้งปลาสุกก่อนเนาะจังค่อยสิ ปักปักแตงตำ กินแซ่บๆนำกันเด้อ ปลาเข็งเฮาก็สุกแล้วบัดนี้ คีบใส่จานเลยเนาะ ฮ้อนๆอยู่เลย เป็นตาแซ่บบ่ ตัวบักใหญ่ๆเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน <laughs> นี่ตัวนี้แฮงใหญ่คักพี่น้องเอ้ย มาเด้อทุกคนกิน ปิ้งปลาเข็งใหญ่ตัวใหญ่ๆอีหลีได้พุ่นเบิ่งเอาใส่จาน เบิ่งว่าใหญ่ส่ำใดเอาใส่จาน สองตัวเต็มจานเลย จานใหญ่ๆเลยเด้นี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ไปบัดนี้สิพาไปตำแตงบัดนี้ <laughs> พาไปตำแตงกินกับปิ้งปลาเค็งนำกันแซ่บๆ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มนต์สิมาตำแตง แตงกะล้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ล้างแล้วก็ปาดหัวปาดอัน <laughs> ปาดปาดหัวปาดอันก้นแล้วก็ ซ่อมอัน ซ่อมอัน เปลือกเปลือกของหัวที่เพิ่นแข็งๆกันออกเนาะ มันบ่มัก <laughs> บ่มักมันแข็งเจ็บแข้ว ยำของแข็งบ่ได้ <laughs> บ่บ่ได้เท่าเด้อ <laughs> ยังบ่ทันได้เท่าเด้อบ่ยอมรับว่าตัวเองเท่าอีกได้ <laughs> แต่ว่ายำของแข็งบ่ได้ซื่อๆ แข้วแข้วยังเต็มปากอยู่ได้ แต่ว่า แต่ว่าย่ำบ่ได้ มันเจ็บบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ มื้อนี้แดดฮ้อนฮ้อนออกมานั่งอยู่อันนอกบ้าน ลมพัดเย็นดี อยู่ในบ้านบ่ได้ฮ้อน เปิดพัดลมก็บ่เย็นดีคือลมธรรมชาติเนาะ นั่งอยู่อัน ธรรมชาติที่ลมธรรมชาติที่เย็นดี ฟักแบบรวดเร็ว <laughs> อัน ที่ตำกินกับปิ้งปลา ปิ้งปลา ปลาเข็งเนาะบ้านหมุนเอิ้นว่าปลาเข็ง แต่ว่า เพิ่นก็เอิ้นปลาหมอเทศนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าบ้านหมุนเอิ้นว่าปลาเข็งใหญ่ เอาก็ปิ้งสุกแล้วเนาะแต่ว่ายังพอได้เอาออกมา ตำแตงแล้วก็จังสิไปเอามากินกับ แตงสามหน่วย มันสิเหลือบ่นี่ <laughs> มันสิเหลือบ่นี่ หลายดิ บัดนี้เราก็มาตำเลยเนาะ ตำแบบง่ายๆ <laughs> ตำแบบบ้านนอกเลยเนาะ <laughs> นี่บักนาวบักเล่นเราก็เตรียมมาพร้อมเรียบร้อยแล้ว อัน บักเพชรกระเทียมเราตำแหลกแล้ว เพราะว่า เขาที่มาตำโซมันนานแหลกเนาะบักบักเผ็ดแห้ง มันเหนียว ปาดบักเขือเทศใส่ก่อนมันสิ กระเด็นใส่ตา ปรุงลงไปเลยมะนาว บ่ใส่หลายดอกมะนาวบ่มาก อันนี้แม่น ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> น้ำตาล มนมักหวาน <laughs> ให้หวานนำหน้า กะปิลงไป โอ้ย ตากบ่ถึงให้จะได้ปะนี้ <laughs> โอ้ยบ่ได้เอาซ้อนมาถึงอยู่ <laughs> บีบเข้าไปเอา ปลาแดก ใส่ไปซ้ำนี้ก่อนนะ ร้านมันเค็ม นั่งอยู่แคมทางนี่นี่ <laughs> โอ้ย ตำบ่ได้มองนี่ย้ายที่ก่อน ย้ายมาตำอันมองนี่มันจะค่อยบ่เคือง เน่งฮอตโทรศัพท์บ่ <laughs> เป็นตาสีเข็มแท้ เป็นตาสีเข็มเนาะ อือฮึ โคกคือมาดินดีแท้ <laughs> โคกดินดีแฮง ชิมก่อนบัดนี้ เอามือนี่แหละจะค่อยคัก มือกะลางเลยแหละ บ่เค็มเฉย จางน้อยนึง น้ำปลาเติม น้ำปลาเติมแล้วก็ปูรสเนาะ ต้องเพิ่มบ่ต้องเติมอย่างอีก <laughs> ใส่จานเก้านี่แหละบ่ต้องอย่างมากมาย <laughs> ตักใส่จานเก้านี่เลย เต็มจานเลย มาแล้วบัดข้าวเจ้า <laughs> กินข้าวเจ้ากับอันตำแตงกินกับปิ้งปลาเข็งตัวใหญ่ๆเลย ปกติเพิ่นก็กินอันเบิ่งเอามือใส่พอดีท่อกันกับมือเลย <laughs> พูดอะความใหญ่ของเพิ่นสองตัวได้อันครึ่งโล ปกติเพิ่นกินกับตำอันบักทั่วเนาะตำแตง อันบ่แม่นปิ้งปลาเข่งใหญ่นี่ มันกินกับตำบักทั่ว มันจังเข้ากันเนาะตำบักทั่วหรือว่าตำบักหุ่งแต่ว่ามนกิน กินบักทั่วบ่ได้เพราะว่ากินกินแล้วเจ็บคอโลดกินจะรู้สึกระคายเคืองคอแล้วก็เจ็บคอ กินบ่ได้ก็เลยว่า แต่ว่าถ้าเอาไปต้มกินลวกกินกินได้ แต่กินดิบบ่ได้จะระคายคอกินบักทั่วดิบซีมก่อนปลาเข่งใหญ่ๆอืมเสียงรถบ้านอยู่แคมทางอ๋อแซ่บคักปิ้งปลาเข่งกับตำบักแตงก็แซ่บ <laughs> แต่ว่าปกติเพิ่นก็กินกับข้าวเหนียวเนาะแต่ว่ามูลบ่กินข้าวเหนียว เป็นคนลาวแต่บ่กินข้าวเหนียว <laughs> กินข้าวเจ้าตลอดบ่ว่าเช้าสวยเที่ยงแลง มื้อนี้พักผ่อนอยู่บ้าน เลยได้กินข้าวอยู่บ้าน ซุมื้อแล้วแม่นไปสวน มื้อมื้อวานนี้ไป ไปสวนยาง มื้อก่อนนั้นไปไปเบิ่งข้าวนา มื้อนี้อยู่บ้าน กินข้าวอยู่บ้าน บ้านก็ประมาณนี้แหละ เป็นบ้านนอก บ้านนอกบ้านนา ธรรมชาติธรรมชาติ สิบ่ายโมงละ หรือว่าบ่ายโมงละ ลืมเบิ่ง หิวข้าว เริ่มจูดอันบั้งไฟอีกละ สิออกพรรษาละ เฮ็ด อ่ะ อืม คืออิ่มละ แล้วก็สิกินเบิดนี่ กินกินซาซาเล่นๆไปนี่แหละ <laughs> กินไวแหละมันจุก ค่อยกินไป ปกติกินพร้อมเล่นโทรศัพท์พร้อม <laughs> แต่ว่าตอนอัดคลิปนี้ก็เลยบ่บ่โทรศัพท์มาเล่น ปกติกินข้าวนี่เล่นโทรศัพท์พร้อม ไปเบิ้งเพื่อนไปเบิ่งไปเยี่ยมบ้านเพื่อน เปิดไว้ เปิดแล้วก็กินข้าวขยามกินข้าว เอ่อ ฟังไปพร้อมนั่นแหละ แต่ว่าก็บ่ได้จำเนาะว่าเพิ่นเว้าอย่างแด้นะนะ ก็จนว่า จบคลิปแล้วก็จะค่อยไปคอมเมนต์ลางเทื่อก็คอมเมนต์ก่อน คันสิไปเฮ็ดเวียกแล้วมันคอมเมนต์ก่อน เปิดคลิปหมู่ปาไว้แล้วก็คอมเมนต์ไว้แล้วก็ไปเฮ็ดเวียก ไปหาไผก็เบิ่งให้จนจบนั่นแหละแต่ว่า คอมเมนต์ก่อนนะเพื่อก็ได้ คอมเมนต์ก่อนแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกเนาะเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานเฮา คันสิมาตั้งนั่งเฝ้าอ่ะหมู่ทุกคลิปทุกคลิปเบิดมือบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ <laughs> แต่ว่าเรื่องเบิ่งหมู่น่ะเบิ่งเบิ่งอยู่เบิดมือเด้ซั่น ก็เลยว่าเปิดแล้วก็ คอมเมนต์ไว้แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกเนาะ แม้แต่เวลากินข้าว ก็ยังเบิ่งหมู่เนาะคันที่ว่า กินนั่งกินข้าวก็เปิดปลาไว้แล้วก็กิน มือก็เปื้อนด้วยสิ ถ้าเพิ่นจบคลิปจังค่อยไปคอมเมนต์บาดเดียวแล้วก็ จิ้มไปคลิปหมู่ต่ออีก ทันที คอยคอมเมนต์นั้น ทุกข้อความนั้น บ่มีเวลากินฮอดข้าวบ่มีเวลาฮอดทำงานเนาะ แม่นบ่ล่ะ <laughs> โอ้ยล่นตกใจอัน ตัวขี้กระป๋อมตก ตัวขี้กระป๋อมโดดลงมา ตกใจหันไปเบิ่งปลาหลุดออกจากปาก กินปลาเข็งตัวเดียวก็สิอิ่มละ <laughs> ว่าเอามาแล้วก็กินให้เบิดเนาะเสียดายข้าวนี่ ตักมาแล้วกินให้เบิด ใกล้กับมาย่าอ่อยอ้อยอ้อยเลาะอยู่นี่ เดี๋ยวมื้อสิบห้าค่ำนี่กะ สิได้ไปวัดเนาะ ไปหาผู้ใดซ้ายขออภัยเด้อ ห้าค่ำวันอังคาร แล้วมันสิได้ไปวัด อัดคลิปมื้อนี้แล้วมันอัดมื้อวัน วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ห้าตุลา บ่ฮู้ว่าสิได้ลงมือใดเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจนแหละสิกินต่ออยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของมนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป เช็ดมืออีกก่อน <laughs> คลิปนี้กะ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาคอยสนับสนุน ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่